ขณะนี้เวลา 5 โมงตรง ได้เวลาเลิกงานแล้วนะคะ รอช่างมาเปลี่ยนหูช้างให้เจ้าเศรษฐีค่ะ หูช้างหายแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนให้น้องแล้วค่ะ รอช่างอยู่ค่ะ รอ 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 รอชมกันเลยค่ะ <laughs> ช่างคนนี้สายจวดนะคะ มาแล้วนะคะ ช่างมาแล้ว จวดอีหลีจ้ะ ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ อบต. น้อยสายจวดเนาะ นี่ โอ้ <laughs> เอาอีก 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 เอาอีก
เชื่อมไหนก็เชื่อมแตก
บ่ธรรมดาเด้อรถ
สั่งส่งมาจากอาริยะ
สั่งตรงจากอาริยะ รีวิวรถ รีวิวรถนะไอ้
โอ้ย โอ้ย เอาให้จัดๆ เลย
เขาถ้าแตกเลยบ้าเหรอ
คุณนะ รถเล่าพี่น้อง โอ้ ไม่ธรรมดาเลย แม่นยังล่ะนี่ <laughs> โอ้ย หน้ารถก็ได้ คุณนามีฮอดเชือกพร้อม เอาไว้ดึงยังนี่เชือก เอาเปิดฝาท้ายแล้ว เปิดได้ก่อนฝาท้าย โอ้ นี่นะคะ เจ้าเศรษฐี เปลี่ยนหูให้น้องหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดียามเย็นนะคะ สวัสดียามเย็นค่ะ
มีอะไรกัน
อันนี้อีหยังจ้ะนี่ นี่ กาไฟบอกคืออีหยังนี่
โอ้ย ถัง
ถัง
ถังน้ำมัน
ถังน้ำมัน
โอ้ย ได้แล้ว เติมแต่เหิง โอ้ แก๊สก็กินไม่ได้เลย
เปลี่ยนหูให้น้อง น้องหูบินไปแล้ว
แบบตัวนี้วะ
แล้วอีกสักหน่อยจะได้เปลี่ยนมือให้น้องนะคะ เป็นห้าฟัน ว้าย
นี่เด้อ หมดช่วงเด้อหน่อยแล้วเนี่ย
นี่ยังใหม่ <laughs> โอ้ รุดแล้ว แบบนี้นี่เอง จอดแล้วนะคะ จอดแล้ว วาย ไปเดินน้ำมันจากขั้นได้เนาะ แบบนี้เนาะ จวดจาดไปเลย เห็นยังจาน อันบ่มีเวียกหยังหรอกจานนี่ค่าแรงมือละ400นี่
โอ้ ได้หลายเที่ยวเด้อ
ไหนไหนไหนซิรูปอะไรอ่ะ
นี่แหละ
โอ้ย
คิดมัน
หามเลยดูดูออกดูเสียไฟออกออกเบิ่งมาเห็นหยังพี่น้อง ฮะ
งานใหม่ครับ งานใหม่แกะสลัก
งานใหม่
แกะสลัก อันนี้อะไร อันนี้อะไรเนี่ย ขาเหรอ ฮะ
ขีตาเลียเมีย อุ้ย อันนี้แขนนี่ อันนี้ลำตัวแขนนั่งนี่ว่าท่าน
ลาโมงคอกเด้อ ทำตัว โอ้ย จานปอเอามีดออกสิจาน เอามีดออก
เลี้ยงเลยเจ้า
โอ้ย ว่ามันเกิดอะไรอย่างเนี่ย ข้างหนึ่ง
มาถามมีหนามาถาม
อึด
2 ล้าน
เอ้ย เอ้ย
3 ล้านตัวเนาะ
เอาอีก เอาอีก
นัดกันวันจันทร์นี่ตึกจังไดอีกนี่ ลอกไม่ได้ลอกหลายดอกอยู่หันมากันล่ะหน้าให้เดี๋ยวเนาะ มึง10,000ก็สิบ่หมด
จานปอสายมัดจุก ฮะ
พ่อเราลงไปเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย สะพานยาวก็บ่แห้งแล้ว
อ๋อ มันงอ
อ้าว ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ใส่หูช้างเรียบร้อยแล้ว ติดไปเนาะ โอ้ ไม่ธรรมดา ควรละ <laughs> ลบแล้วเด้อ ไป โอ้ สุดยอด <laughs> ยอม ยอม ยอมพี่น้อง ปล่อย ลบเด้อ อ่ะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ